ขอความมีสุขภาพแข็งแรง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ เป็นลาภอันประเสริฐ จงบังเกิดกับพ่อแม่พี่น้อง ลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน และกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ ขณะที่พูดอยู่นี้เป็นวันโกน คือวันที่5ก็หมายถึงพระเจ้า5พระองค์ก็แล้วกัน และพรุ่งนี้เป็นวันที่6กระดกกลับเป็น9เป็นวันพระ และขอให้ทุกคนจงก้าวหน้าก้าวไกล ก้าวไปด้วยความดี คนที่มีความกตัญญูกตเวทิตา มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองอย่างเดียว และคนที่ พูดอย่างพระ ทำอย่างพระคิดอย่างพระ กตัญญู รู้คุณท่านตอบแทนคุณท่าน เจริญแน่นอน ไม่ตกต่ำ บรรดาทุกท่าน ก็ขออนุโมทนาขอบใจ ที่หลากหลายท่านให้การสนใจ เกี่ยวกับเรื่อง ในวันที่6มีการขอขมากรรมซึ่งเป็นปีที่4แล้วที่เราทำพิธีขอขมากรรมกันมา แล้วก็การมอบข้าวสาร มาม่าไข่ไก่ปลากระป๋องก็เข้าปีที่4เหมือนกัน ก็ไม่ทราบว่าจะอยู่สถิตสถาพรไปได้มากน้อยเพียงใดก็สุดแท้แล้วแต่ อันนี้เป็นเรื่องของอนาคต ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ว่า เรื่องของอดีตที่ผ่านมาแล้วอย่าไประลึกนึกถึงมาก เรื่องของอนาคต ก็ยังมาไม่ถึงก็อย่าไปคิดอย่าไปใฝ่ฝันมันจะเป็นการ วาดวิมานในอากาศ ท่านให้คิดถึงปัจจุบัน ปัจจุบันนี้ให้ทำดีที่สุด เราจะหลับเราจะนอนสวดมนต์ไหว้พระ ระลึกนึกถึงคุณ บิดามารดาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แก้วสามประการ แล้วก็ ฟัง รายการ สวดมนต์ที่ครั้งที่แล้วท่านทั้งหลาย ก็เปิดฟังหลายคนบอกว่าฟังหลับไปเลย ก็ขอขอบใจที่สนใจฟัง ในวันนี้ก็ขอให้ทุกคนท่านทั้งหลายจงได้ร่วมรับอนุโมทนาในการสร้าง แผนกจักษุแพทย์ และเราก็กำลังจะไปทำอะไรแผ่น สแตนเลส สลักชื่อและประวัติ ความเป็นมาของอาคารหลังนี้ ซึ่งวันนี้ขออนุญาตนำมาอ่านให้ท่านทั้งหลายฟังและถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ขอท่านทั้งหลายได้ทักท้วงแล้วก็ตั้งข้อสังเกตมาจะได้รีบเสริมเติมต่อแต่งโดยเร็ววันนะเราจะจารึกไว้อย่างนี้ว่า อาคารเฉลิมพระเกียรติ สร้างในมหาคนสมัย ที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา6รอบ72พรรษา28 กรกฎาคม 2567 ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเหนือเกล้าเหนือกระหม่อมของปวงชนชาวไทยทั้งปวง นะ มูลนิธิศรีรัตนโกสินทร์ในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีด้วยสำนึกในพระเมตตาคุณสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ มีต่อปวงชนชาวไทยหากพระองค์ยัง พระชนชีพอยู่จะครบ100 ปีแห่งวันประสูติในศกหน้า เพื่อเทิดทูนพระเกียรติของพระองค์ ที่เสด็จณวัดสุทธารามมูลนิธิศรีรัตนโกสินทร์ถึง5 วาระ ยังปีติโสมนัสแห่งคณะสงฆ์คณะมูลนิธิ ประชาชนชาววัดสุทธาราม อันหาที่สุดมิได้ มูลนิธิได้เจริญ ตามเบื้องพระยุคลบาทแห่งเจ้านายทุกพระองค์ที่มีต่อปวงชนชาวไทยณสถานที่แห่งนี้ ได้ซื้อ ที่ดินจากเจ้าของเดิม2 รายเนื้อที่100 ตารางวาเป็นเงิน10 ล้านบาท นะเมื่อปี 2566 ได้ก่อสร้างอาคารหลังนี้เมื่อวันที่ 17 เมษายน ก่อสร้างเสร็จเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2567 สิ้นค่าก่อสร้าง 23 ล้าน โดยมุ่งหวัง ให้อาคารแห่งนี้เป็นสถานที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชนทั่วไปที่ประสงค์ รักษาเรื่องจักษุวงเล็บตา โดยเฉพาะหรือรักษาโรคทั่วไปก็ได้ แม้จะมีอุปสรรคนานับประการแต่ด้วยความมุ่งมั่นเจตนาบริสุทธิ์เป็นที่ตั้งจึงชนะอุปสรรคทั้งปวงได้ ในการก่อสร้างได้รับความอนุเคราะห์ โมทนา บริจาคเงิน โดย 1. คุณทิติรัตน์ศรีเจริญล่ำซำ1 ล้านบาท 2. คุณพิชัยคุณจริยาชูเอกวงศ์ 50,000 บาท ทุนหลวงพ่อฉิมทุนท้าวเวสสุวรรณ15 ล้านบาท คุณ มุสตาฟาอับดุลลา คุณ ลินดาลิม คุณ คอนราสอับดุลลา คุณณัชชากิจเจริญวงศ์ 1,438,500 บาท คุณชาญชัยคุณจันเพ็ญทองทั้งวง 100,000 บาท ที่ระลึกพ่อธงแม่บุญชูศิลปี 50,000 บาท จากผู้บูชาวัตถุมงคลต่างๆ12 ล้านบาท ที่ระลึก พ่อชไหนแม่ฟื้นวิเศษโส 53,000 บาท ผู้ร่วมบริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์ระยะเริ่มต้น 1. พระพิศาลประชนาถ 370,528 บาท คุณสุสันต์คุณมนทิ ลาคงอุดม 390,000 บาท คุณวรเศรษฐ์ อนันเนติโชค 100,000 บาท คุณธันทิพาอุ่นพิพัฒน์ 50,000 บาท คุณวันชัยศรีวัฒนะ 19,000 บาท คุณชัยยุทธกิติพัฒนดิลกและครอบครัว 490,000 บาท คุณณรงค์ขหัตถา 205,000 บาท คุณวรินทร์ นะคุณวรินทร์พร นะ อำนาจธิระเลิศ 75,000 บาท คุณยงยุทธคุณทิตพรปุญญเสถียร 100,000 บาท ที่ระลึก คุณครูปานี เอื้อเกิดทรัพย์ 132,000 บาท การดำเนินการจัดซื้อที่ การก่อสร้างการดำเนินการศูนย์เริ่มต้นโดยมูลนิธิศรีรัตนโกสินทร์ โดยพระพิศาลประชานาถ ดนัยศิลปีผู้นำศรัทธา จัดตั้งศูนย์แพทย์แห่งนี้ขึ้น ทางนี้เพื่อเปิดรักษา ทางนี้ได้เปิดรักษาครั้งแรกเมื่อวันเสาร์ที่ 11 พฤษภาคม 2567 และผ่าตัดครั้งแรกวันเสาร์ที่ 18 พฤษภาคม 2567 เป็นผลสำเร็จ อันหนึ่ง อาคารแห่งนี้ออกแบบโดยนายนฤพล สังขิน ผู้ดูแลการก่อสร้างนายนรินทร์ ปิ่นกุมพี สมเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ สนิทชวนปัญโย วัดไตรมิตรวิทยารามกรุณาเปิดและเจิมศูนย์นี้เมื่อวันอังคารที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 ขออาคารเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้จงเอื้ออำนวยสุข แก่มหาชนและส่วนรวมอันหาประมาณมิได้ ทั้งขออาคารหลังนี้จงสถิตสถาพรเป็นมิ่งมงคลกับผู้ได้ใช้ประโยชน์ ทั้งจะยังประโยชน์ในอนาคตสุดประมาณมิได้ ทั้งท่านผู้ร่วมบริจาคทรัพย์ที่กล่าวนามมาและไม่ได้กล่าวนามมา ขอท่านจงมีสุขภาพเข้มแข็งสุขภาพกาย สบายใจ เป็นสะพานบุญตลอดกาลนิรันดร์เทอญ ปีที่ 42 มูลนิธิศรีรัตนโกสินทร์ 14 กรกฎาคม 2567 นี่เป็น แผ่นที่เราจะจารึกติดไว้ที่อาคารชั้นที่ 2 ก็ อาจจะผิดพลาดบ้างเดี๋ยวจะได้เสริมเติมต่อแต่งให้เรียบร้อยสืบต่อไป ท่านผู้หนึ่งผู้ใด ถ้าเกิด ผิดพลาดไปหรือชื่อนั้นตกหล่นไป นะครับก็ขอได้โปรด ทักท้วงตั้งข้อสังเกตให้ทราบหน่อย นะครับภายใน2 วันนี้เราก็จะได้ รีบ ทำแผ่นป้ายมาติดสืบต่อไป และวันนี้ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้ร่วมรับอนุโมทนา ในการก่อสร้างและเปิดรักษาคน ขณะนี้เรา ผ่าตัดไปได้3 รายแล้ว <coughs> แล้วก็ต้องการจะขยาย ไป ปกติแล้วเนี่ย วันเสาร์ เราเปิดรักษาตั้งแต่ 8:30 นถึงเที่ยง แล้วก็บ่ายโมงก็เริ่มผ่าตัด นะ วันละ1เคส3 วัน3เสาร์มาแล้วก็เป็น3เคส แล้วก็เปิดตาวันอาทิตย์ตอนเช้า ทีนี้ มีญาติโยมเนี่ย ประมาณ20กว่ารายแล้วที่มาลงชื่อจะผ่าตัดไว้ เราก็ตั้งใจปรึกษากับหมอแล้วว่า จะ ผ่าตัดเนี่ย วันละ3เคส ต่อ1สัปดาห์คือ3รายเลยจาก1รายให้เพิ่มอีก2รายเป็น3ราย จะได้ ทั่วถึงกับผู้ที่รอคอย เห็นหลายคนบอกว่า แล้วเมื่อไหร่ล่ะถึงจะถึงคิวฉันได้ผ่า เราก็จะพยายามรีบให้รวดเร็วยิ่งขึ้น เพื่อท่านทั้งหลายจะได้มีสายตาก้าวไกลสว่างไสวสืบต่อไป ขอบุญกุศลที่พวกท่านทั้งหลายได้ร่วมด้วยช่วยกัน คนละเล็กคนละน้อยแม้ขณะที่ก่อสร้างนั้น มีอุปสรรคมากมายเยอะแยะเหลือเกิน นะนับตั้งแต่การสร้างอุโบสถ ก็อยู่ในช่วง สร้าง ศูนย์จักษุแพทย์ ควบคู่กันไป แล้วก็เสร็จควบคู่กันมาด้วย นอกจากนั้นแล้วก็ ถูก อะไรเขาเรียกอะไรพวกฟองดูเนี่ย ตำหนิไปลงกันแบบ มุสาโกหกมดเท็จนะ นั่นน่ะเวลาไปลงทุกคนก็ดีอกดีใจ แต่มันไม่เป็นความจริงน่ะไม่มีใครรับผิดชอบ หน้าตำหนิหน้าอับอายขายหน้า เวลาผลประโยชน์คุณเอาแต่คนที่เสียผลประโยชน์คือถูกตำหนิถูกใส่ร้ายป้ายสี อย่างโกหกมดเท็จไม่มีใครออกมารับผิดชอบเลย และผลที่สุดนี่ผล แห่งการกระทำของคนที่เอาไปลงฟองดู และไอ้ฟองดูก็ไม่ยอมรับผิดชอบตรงเนี้ย ผลกระทบจากกับใครกับลูกหลานแถวนี้ทั้งนั้นนักเรียนทั้งนั้น ฉะนั้นท่านทั้งหลายใครที่จะไปลง อะไรก็แล้วแต่ น่าจะคิดถึงข้างหน้าอนาคตว่าผลมันจะเป็นอย่างไรที่ผลออกมาเป็นอย่างไร ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรนะ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายเนี่ยได้ขบคิดเพราะมันอยู่ในโลกกระทำ8ประการ นะมีลาภก็เสื่อมลาภมียศก็เสื่อมยศมีสุขก็มีทุกข์ มีสรรเสริญก็มีนินทา ท่านจึงกล่าวไว้ว่า อันนินทากาเลมเทน้ำไม่ชอกช้ำเหมือนไข่เอามีดมากรีดหินแม้นองค์พระปฏิมาก็ยังราคินมนุษย์เดินดินหรือจะสิ้นคนนินทา หาก อะไร หากอะไรนะจำดูสิเดี๋ยว วันเดี๋ยวก็คงจะนึกออกนะก็คงจะพูดให้ท่านหลายได้สดับรับฟังได้ ขอให้พวกเราเนี่ยจงได้คบคิด ลองนึกใหม่นะครับว่าอันนินทากาเลมเทน้ำไม่ชอกช้ำเหมือนไข่เอามีดมากรีดหิน แม้นองค์พระปฏิมากรก็ยังราคินมนุษย์เดินดินหรือจะสิ้นคนนินทา หากหมาหมีมีเขาเต่ามีหนวด เหี้ยตะกวดมีงาผิดราศี ถ้าควันไฟไม่ประจักษ์ในอัคคีมนุษย์นี้ คงจะพ้นคนนินทา ก็ขอฝากท่านทั้งหลายไว้ เพียงเท่านี้วันนี้ก็ขอให้พวกเราจงทำจิตให้บริสุทธิ์ ทำจิตให้เกิดความกตัญญู รู้คุณท่าน แล้วก็หลับให้เป็นสุข ตื่นก็ขอให้เป็นสุข วันพระ พูดอย่างพระคิดอย่างพระทำอย่างพระเจริญแน่ นะก็ขอ ให้ญาติโยมทุกคนจงหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเคราะห์เสนียดจังไรหายไปจากพวกท่านทันทีสัพพะทนังสัพพะลาภังภวันตุลาคันตุสุลคันตุ อายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโก บลวัตโกวันวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทา อิมาสมิงมงคลจักรวาลทั้ง8ที่ประสิทธิ์ที่จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้ง7ชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบขอบตัวนตาราชเสมานาเขตเตสมันตาสตโยชนะตตาสานิพุทธธรรมปัจเจกพุทธสังฆชาลบริตเขตเตระขันตุสุรขันตุ ขอท่านทั้งหลายจงหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเคราะห์เสนียดจังไรหายไปทันทีสัพพะทานังสัพพะราพังภวันตุระขันตุสุรขันตุ พุทธัง แคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดขอทุกท่านได้ยินเสียงนี้จงแคล้วคลาดปลอดภัยพุทธังมหาเถโรธัมมังมหาเถโรสังฆังมหาเถโรขอทุกท่านที่ได้ยินเสียงนี้จงเถโรด้วยพุทโธอิติโตนะโมพุทธายะพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาขอทุกท่านจงมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาความกตัญญูรักษาให้แคล้วคลาดปลอดภัยโดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพรและสวัสดีมีชัยจากหลวงตาพระพิศาลประชานาถสวัสดี